สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่พี่แป้งมาลงคลิปเช้าเหลือเกินนะน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเตรียมตัวกันไปเรียนแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะว่าวิชาแรกที่น้องต้องเรียนวันนี้เนี่ยวิชาอะไร และขอบอกก่อนนะคะน้องๆว่าวันนี้นะพี่แป้งชมจะลงคลิปจะสอนรับของฟรีทรงผมตอนเย็นอีกด้วยนะคะอย่าลืมมาดูกันนะคะ ตอนห้าโมงเย็นและของฟรีวันนี้นะคะ จะเป็นทรงผมผู้หญิงนะคะน้องๆที่เป็นโคนสีชมพูปลายสีม่วงไร้สีแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆแต่มันน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเขาแจกแค่ห้าร้อยชิ้น แต่ของฟรีชิ้นนี้หมดช้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไร เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้ามาเนี่ยน้องจะเห็นว่าข้างบนหัวเรานะคะมันจะมี point บอกอยู่นะคะซึ่งการที่เราจะได้ point พวกนี้มาคือการที่เราต้อง เอ เอฟ เค อยู่ใน map map นี้นะคะหรือการที่เรายืนอยู่ใน map แบบที่คนอื่นเขายืนกันอย่างนี้ค่ะน้องๆเราก็จะได้ point มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ กดด้านซ้ายมือที่เป็นรูปบวกนะคะน้องจะเห็นว่ามีของฟรีอะไรบ้างนะคะ ที่ในแบบนี้เนี่ยยังแจกอยู่นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามีหลายชิ้นมากๆเลยนะคะน้องๆสามารถเลื่อนลงไปดูก็ได้นะคะ แต่ด้วยความว่าเขาแจกหลายชิ้นแต่เขาแจกจำนวนแค่หลักร้อยเท่านั้น มันก็เลยน้อยมากๆเลยนะคะตอนแรกพี่แป้งว่าไม่อยากทำคลิปแต่พอเข้ามาแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีของหลายชิ้นที่มันยังไม่หมดและไม่ค่อยมีคนทำเนี่ยน้องๆก็สามารถเลือกได้ว่าน้องๆเนี่ยอยากจะทำของชิ้นไหน อย่างทรงผมอันนี้น้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่น point นะคะในการแลกของฟรีชิ้นนี้นะหมายความว่าน้องๆจะต้องยืน เอ เอฟ เค นานมากๆเลย ส่วนใครที่อยากได้หมวกหรือได้กระเป๋านะคะน้องๆก็ดูว่าต้องใช้ point เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กดแลกเอาตอนที่ point ของเรามีถึงนะคะ ใครที่อยากได้ของชิ้นไหนก็ลองดูนะคะ ยังไงวันนี้น้องๆหลายๆคนก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าตอนห้าโมงเย็นเป็นทรงผมสุดน่ารักและสอนละเอียดมากๆรอดูได้เลย